ช่วงนี้ต้องระวังแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ให้มากๆนะครับ fintips by ttb เรื่องเงินที่รู้จริง แบบเพื่อนที่รู้ใจวันนี้ ชวนมารู้ทันแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ พร้อมเทคนิครับมือไปด้วยกันครับ เริ่มกันที่รู้ทันรูปแบบการหลอกลวงของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เนื้อหาที่ใช้ในการสนทนา ซึ่งจะเน้นเรื่องเงิน และหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเรา สอง เครื่องมือสื่อสารโดยติดต่อผ่านโทรศัพท์นั่นเอง และ สาม หมายเลขโทรศัพท์ที่มีการแปลงสัญญาณโทรศัพท์เป็นหมายเลขของหน่วยงานที่แอบอ้างให้ดูน่าเชื่อถือครับ แล้วถ้าหากกดรับสายแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ไปแล้วจะรับมืออย่างไร หนึ่ง รีบตั้งสติเมื่อรับสายทุกครั้ง สอง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีความเกี่ยวพันอย่างไรกับการหลอกลวงนี้หรือไม่ และสุดท้ายไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆ และรีบวางสายให้เร็วที่สุดครับ อย่าลืมระมัดระวังเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงิน เลือกทำธุรกรรมผ่านธนาคารหลักอย่างเป็นทางการเท่านั้น คิดก่อนโอน เพื่อความปลอดภัยทางการเงินนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น